ขออนุญาตถามสิ่งที่พี่ตู่ได้โพสต์ครับ ก่อนหน้าที่คุณพ่อป่วยเป็นยังไงบ้างครับ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับตัวครอบครัวของเราครับ
คือจริงๆต้องบอกว่า เอ่อ คุณพ่อเนี่ยผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วมาเมื่อประมาณเกือบสองเดือนแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็คือพอผ่าตัดไปแล้วเนี่ยอาการก็คือก็โอเคค่ะ แต่ทีเนี้ยด้วยหมอคุณหมอบอกอยู่แล้วว่า คุณพ่อหัวใจคุณพ่อเนี่ยเหลือประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ฉะนั้นในการผ่าตัดลิ้นหัวใจเนี่ยมันเหมือนกับ ห้าสิบห้าสิบ ว่าเขาอาจตื่นมาเขาอาจจะฟื้นปกติกับอีกอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะไม่ฟื้นเลยก็ได้นะตอนนั้น
ครับ
เอ่อ เราก็ต้องทำการตัดสินใจว่าควรจะผ่าไหม เพราะซึ่งจริงๆตอนแรกต้องบอกว่าคุณพ่อก็ไม่ได้อยากผ่าตัด เพราะว่าท่านก็บอกว่าท่านอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วความเสี่ยงมันหลายอย่าง แต่ แต่ถ้าไม่ผ่าตัดก็คือจะต้องมีอาการน้ำท่วมปอดไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกเดือน
ครับอืม
ก็คือ คือ คือก็อาจจะประมาณอยู่ได้ประมาณสักประมาณ ห้าหก เดือนอะไรแบบนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ท่านมีอาการป่วยอะไรแทรกแซงไหมครับ
คือคุณพ่อเนี่ยป่วยมาถ้าจะเอาจริงๆน่าจะ
กี่ปี
ช่วงตู่แต่งงานเนี่ยก่อนที่ตู่แต่งงาน คุณพ่อก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล น่าจะสองสาม
อ๋อ
ปีได้แล้ว
อืม
คืออาการน้ำคะ
โรคหัวใจ โรคหัวใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือคุณพ่อเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วแต่เพิ่งมาทราบทีหลังว่าเป็นลิ้นหัวใจ
อ๋อ
ลิ้นใจรั่วด้วย
รั่ว ใช่ค่ะ ก็แล้วก็คือมีอาการเป็นน้ำท่วมปอดมาตลอด ทุกๆสองเดือนพอ พอเป็นปุ๊บเหนื่อยเข้าโรงพยาบาล หาย หายออกมาอยู่บ้าน
อืม
สักพัก สองสาม เดือนเป็นอีก
อาการซ้ำ
เป็นอย่างนี้ซ้ำเรื่อยๆแบบภายในสองปีนี้ค่ะ เป็นเรื่อยๆ
อืม
ก็อย่างไปรับละครเล่นละครก็ ก็ไปถ่ายได้ประมาณครั้งเดียว แล้วก็
อา
กลับบ้านไปก็บอกเหนื่อยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าท่านอาจจะแก่แล้วแบบท่านเหนื่อยหรือเปล่า แต่มันคืออาการของน้ำท่วมปอด
อืม ครับ
ค่ะ
ณ ตอนนั้นที่ก่อนจะผ่าตัดอะครับ มันมีสัญญาณหรืออะไรไหมครับ ที่ว่าต้องเข้าโรงพยาบาลขนาดต้อง
คือ คือตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
อยู่โรงพยาบาลอยู่แล้ว ก็คืออยู่โรงพยาบาลแล้วก็ เอ่อ คุณหมอก็ถามทางพวกเราว่ามีทางเลือกคือผ่ากับไม่ผ่าสองอย่าง
อืม
แต่คุณหมอก็ให้แค่คิดว่า อ่ะ ถ้าผ่านะ อาจจะไม่เหมือนเดิม
อืม
กับผ่าอาจจะไม่ฟื้นเลย
อืม อืม
คือสองอย่างนี้ แล้วก็ถ้าไม่ผ่าก็อยู่ได้ประมาณหกเดือน
ครับอืม
คุณหมอคุณหมอพูดประมาณนี้ ซึ่งณตอนนั้นเราก็เลยถามพ่อว่า เอายังไงดี ทุกคนก็คือลงความเห็นว่าผ่าเถอะ
อ๋อ
เพราะเราคิดว่าถ้าผ่าไปพ่ออาจจะแบบดีขึ้น
อืม
ดีกว่าที่มันน้ำท่วมปอดทุกเดือนทุกเดือนไป แล้วก็เหลือเวลาอีกหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณ ตอนนั้นที่คุณพ่อรับรู้ได้ใช่ไหมครับหรือว่า
คุณตอนนั้นคุณพ่อรับรู้ได้ตลอดเลยค่ะ คุณพ่อพูดได้ทุกอย่างนู่นนั่นนี่ยังแบบใช่ค่ะ
เออแต่คุณพ่อก็โอเค
คุณพ่อก็คือเขาบอกผ่าดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ถามลูกๆทุกคน ซึ่งพอลูกๆทุกคนให้ความ ให้ความเห็นตรงกันว่าผ่าเถอะเพราะเราก็ตอนนั้นพูดจริงๆว่าเราก็ทำใจไม่ได้ที่จะให้คุณพ่อป่วยไปแบบทุกเดือนทุกเดือนจนอีกหกเดือน
สถานการณ์บีบบังคับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อยากถามเอ่อในมุมของกำลังใจของคุณพ่อเองคุณพ่อมีกำลังใจมากน้อยขนาดไหนคะ
คุณพ่อมีกำลังใจมากเลยค่ะคุณหมอยังบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณลุงผ่าตัดมาเนี่ยซึ่งคนไข้หลายคนบางคนไม่ฟื้นอาจจะตื่นมาหรือฟื้นแล้วเป็นเป็นผักไปเลยติดเตียงแต่ในกรณีของคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อผ่าตัดเสร็จ ตื่นขึ้นมาคุณพ่อคือแบบคุยได้ปกติเหมือนคนแบบไม่แทบไม่ผ่าตัดเลยเราไปเยี่ยมคุณพ่อก็ยังแบบอยากกินซอยจุอยากกินอู่เพี้ยอะไรอย่างเงี้ยอยากกินในสิ่งที่แกชอบกินอะไรอย่างเงี้ยแกก็พูดแล้วแกก็บอกเนี่ยไม่ไหวเบื่อมากอยู่โรงพยาบาลเพราะอยู่เป็นเดือนๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากผ่าตัดพักรักษาหรืออะไรยังนานขนาดไหนครับจนเกิด
อยู่นานไหมครับ
อ๋อ คือน่าจะสักอาทิตย์สองอาทิตย์คืออาการดีอยู่นะคะ
อืม
พอน่าจะประมาณอาทิตย์ที่สอง คือเริ่มติดเชื้อ
อืม
นะคะ พอเริ่มติดเชื้อเนี่ยก็อาการแย่ลง drop ลงหน่อยนึง มันจะเป็น step ไปเรื่อยๆพอพอติดเชื้อเสร็จแล้วจากนั้นก็ก็ดีขึ้น พอดีขึ้นเสร็จเนี่ย เอ่ออย่างล่าสุดเลยอะค่ะคือคุณพ่อไม่สามารถที่จะ ขับของเสียคือปัสสาวะ
อืม
ออกมาได้เท่าที่ควรคุณหมอเลยลงความเห็นว่าต้องฟอกไต
อืม
แต่เป็นตอนแรกเราก็กังวลกันว่าฟอกไตเนี่ยถ้าสมมติคุณพ่อออกจากโรงพยาบาลก็อาจจะกลายเป็นผู้ป่วยที่ต้องฟอกไตตลอดเลยหรออะไรอย่างนี้แต่คุณหมอบอกว่าเป็นการฟอกชั่วคราวนะคะอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้แต่ก็ต้องทำการเปิดแผลที่หน้าท้อง
อืม
อ่าฟอกไตพอฟอกไตเสร็จเนี่ยอาการก็เหมือนจะดีขึ้นเพราะว่าขับของเสียได้แล้ว พออ่าพอช่วงนั้นสักพัก น่าจะก่อนที่จะหนึ่งอาทิตย์ที่ก่อนที่จะเสียเนี่ยค่ะอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย พอฟอกไตดีขึ้นหลังจากนั้นมาตรวจพบว่ามีเลือดออกในช่องท้องอาการล่าสุดคือเลือดออกในช่องท้องซึ่งเกือบครึ่งกระเพาะ
เกิดจากอะไรครับ
ซึ่ง เอ่อคุณหมอคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับว่ามีคุณพ่ออาจจะมีรอยโรคอยู่เช่นเป็นโรคกระเพาะอาหาร ค่ะแล้วการที่อาจจะนอนนานๆปุ๊บมันทำให้แผลเปื่อย
อืม
อ่าทีนี้พอพอเลือดมันออกจากกระเพาะมา เราไม่สามารถฟอกไตทางหน้าท้องได้แล้ว
อ๋อ
ก็ต้องหยุดทำการฟอกไต ซึ่งทีเนี้ย ก็ไม่สามารถปล่อยของเสียออกมาได้ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราถ้าจำได้เนี่ยคือเราก็คุณหมอเนี่ยจะให้ยาสลบคุณพ่อ เกือบตลอดค่ะเพราะว่าถ้าท่านตื่นขึ้นมาท่านจะมีความทรมานท่านจะเจ็บมาก
เจ็บ
ก็เลยไม่ค่อยได้พูดกับคุณพ่อเท่าไหร่น่าจะ หนึ่งอาทิตย์ก่อนที่ท่านจะเสีย
อืม
อ๋อก็เลยไม่
อ่าก็คือท่านจะหลับตลอดถ้าไปก็คือหลับตลอด
อืม
อย่างเงี้ย
อย่างอย่าง
เพราะว่าเพราะว่าคุณหมอให้ยา
ใช่ค่ะเพราะว่าคือณเวลานั้นคุณหมอให้ความเห็นว่าด้วยอายุคนไข้และเพิ่งผ่าหัวใจมาขนาดนี้ไม่สามารถทำการถ้าเป็นคนอื่นอาจจะผ่าหน้าท้อง
เพื่อระบาย
ซึ่ง ใช่ระบายแล้วก็ดูแผลทำเย็บหรืออะไรตรงนั้นไปแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณหมอได้ทำ ซี ที สแกนโดยการส่องดูก่อนถึงเห็นแผลแล้วก็ใช้คลิปอะค่ะหนีบไว้เพื่อห้ามเลือดอ่าแต่ทีนี้ด้วยความมันก็ไม่ได้ห้ามหมดซะทีเดียว จนมาหลังๆเนี่ยค่ะก็คือ หมอก็บอกว่าคงผ่าตัดไม่ได้นะคือถ้าเป็นคนไข้ที่อายุ
น้อย
น้อยหน่อยสามารถผ่าตัดได้แต่ของคุณพ่อเนี่ย หมอให้ความเห็นว่าไม่
ไม่ได้
ไม่ควรเลย
สามารถ ไม่ควรเพราะว่าอาจจะมีการเสียชีวิตในระหว่างที่ผ่าตัดได้
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ผ่าตัดค่ะ
คุณหมอส่งสัญญาณตอนไหนอะครับว่า
อย่าง
คือจะบอกว่าคุณหมอส่งสัญญาณตอนไหนคุณหมอเนี่ยแทบจะทำให้พวกเรา
ท่าน
หลอนโทรศัพท์ไปตลอดเวลาเพราะว่าพอตื่นเช้ามาหรือตีสามมั่งตีหนึ่งมั่ง
ครับ
สี่ทุ่มมั่งบางทีคุณหมอก็โทรมาบอกว่า จะมาเยี่ยมใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเราอยู่บ้านกันสี่ทุ่มอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อจะไปพรุ่งนี้ค่ะเพราะปกติเราจะเข้าไปเยี่ยมคุณพ่อตอนเช้า
อา ครับ ครับ
อยู่แล้ว แต่ช่วงสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ หมอก็บอกว่าจะเข้ามาใช่ไหมจะได้บอกพยาบาลไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยแม่กับพี่สาวก็เลยเหมือนเหมือนเอะใจนิดนึงตอนนั้นว่าทำไมเขาอยากให้เราไป
อืม
อ่าคุณแม่กับพี่สาวก็ไปแต่ว่าณวันนั้นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เหมือนคืออาการแกไม่ได้มีการดีขึ้นมีแค่ใช้คำว่าทรงกับทรุดสองอย่าง
อา
แต่ส่วนมากคือคุณพ่อก็คือหลับอยู่
พอ
หลับตลอดค่ะ
อืม
ขอขอโทษนะคะ
แล้วเห็นว่าทาง
ก็คือครอบครัวไม่ได้เตรียมใจสำหรับเรื่องนี้ไว้เลย
คือถามว่า หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมามีก็มีการเตรียมใจไปแล้วบ้างแต่ว่า เราเราเราไม่อยากคิดเนี่ยค่ะ
อืม
เราเราไปแต่ละครั้งเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่า
นอนอยู่
พ่อนอนนิ่งหลับแล้วก็ อืม อย่างคุณหมอบอกเนี่ย มันไม่มีอาการอะไรที่จะบ่งบอกว่าความดันดีขึ้นเลยนะ
อ๋อครับ
อันนี้หัวใจดีขึ้นเลยนะไม่ได้มีการบอกอย่างนั้น มีแต่หัวใจวันนี้ น้อยลงนะคะความดันต่ำมากพอบอกแต่ละครั้งที่โทรมาน้องชายเนี่ยจะเป็นคนรับโทรศัพท์เพราะว่าจะให้เบอร์น้องชายกับพี่สาวไว้ บางทีเอาละตีสามเราต้องตื่นมาดู น้องชายก็จะเดินมาบอกว่าทางโรงพยาบาลโทรมาแล้วนะ
ครับ
ว่าตอนนี้ความดันต่ำนะ
อืม
แล้วเราอีกวันต่อมาเราก็สิบเอ็ดโมงเราก็รีบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าซึ่งถามว่าจริงๆอ่ะทำใจมาไหม มันก็ทำใจแต่มันไม่อยากทำมากกว่า
อืม
เออ
ไม่อยากยอมรับ
มันเหมือนมันเหมือนหลอกตัวเองมากกว่าว่า
อืม
ต้องอยู่ได้แหละเขาต้องต้องค่อยๆดีขึ้นเขาอาจจะช่วงนี้แหละอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
ช่วง
แล้ว
อย่างสา
สุดท้ายของชีวิต
ที่ช่วงที่ท่านจากไปนี่คือเราได้ได้อยู่กันพร้อมไหมหรือว่า
ได้อยู่ร่วมกัน
ใช่เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยคือตู่มีไปทำงานที่อุบลใช่ไหมคะ ตอนแรกอะตู่จะแคนเซิลงานแต่ตู่รู้สึกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเรา ที่ต้องไปและเราก็ไปเยี่ยมคุณพ่อที่โรงพยาบาลเราก็บอกพ่อว่า พ่อต้องรอตู่กลับมานะ
อืม
คือไม่รู้หรอกว่า คำพูดของเราคือกลับมาเพื่อที่ก็อาจจะยังอยู่ยาวๆไปหรือหรือกลับมาเพื่อที่อย่างน้อยเราได้ไปลาเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตู่ก็ ไปบอกเขา แล้วตู่ไปทำงานแค่สองวัน แล้วตู่บอกว่าเดี๋ยววันพุธพฤหัสตู่จะเข้าไปหาเลย ซึ่งตู่กลับมาวันพุธเนี่ย แล้ววันวันพุธเนี่ยคุณแม่กับพี่สาวไป ตู่ก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยอยู่บ้าน จนมาพฤหัสอ่ะ คือคิดว่าอย่างน้อยต้องไป ต้องไปให้ถึงโรงพยาบาลอย่างน้อย สิบเอ็ดโมง สิบนาทีอะไรก็ได้ เพราะเขาให้เข้าเริ่ม สิบเอ็ดโมง เราก็เข้าไปตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบห้า ยี่สิบอะค่ะ ก็เข้าไป ซึ่งณตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณหมอได้โทรบอกทางบ้านแล้วว่าให้คุณแม่กับพี่สาวรีบมา
อืม ครับ
ซึ่งเราก็ไปยืนตรงนั้น เราก็ไปยืนคุยกับพ่อบอกว่า ก็คือ ก็บอกพ่อว่า ตู่มาหาตามสัญญาแล้ว พ่อจะตื่นขึ้นมาคุยไหมหรือ หรือยังไง หรือพ่อไม่ต้องห่วงนะ ถ้า ถ้าเกิดว่า เออ เป็นห่วงคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ตู่จะดูแลแม่แล้วก็ดูแล คนที่บ้านให้ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นแล้ว
อืม
ตู่รู้ว่าพ่อ เหนื่อยมากแล้วก็อยู่โรงพยาบาลคือ คือสายอะไรทุกอย่างมันเต็มตัวพ่อไปหมดเลย
อืม
แล้วมาที่ไรพ่อก็คือหลับตลอด จำได้ว่าล่าสุดที่ได้คุยที่พ่อมีเสียงคุยคือพ่อ อยากกินน้ำแข็ง เพราะเขาไม่ได้กินอะไรทางปากเลย เขาไม่ได้กินน้ำเลย อันนั้นคือการพูดจาครั้งสุดท้ายที่แบบ
อืม
พ่อจะกินอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกอยากกินน้ำแข็ง นั่นเป็นการพูด
ครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับเขา
ครับอืม
เพราะหลังจากนั้นเกือบหนึ่งอาทิตย์ก็คือไม่ได้คุยกับคุณพ่อเลย
อืม
ก็วันนั้นก็คุยไปเสร็จแล้ว เราก็เห็น จอค่ะ ว่าหัวใจของคุณพ่อมันประมาณ สามสิบสอง
อืม
แล้วความดันจาก จากห้าสิบเนี่ย มันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เราเราก็บอกพ่อว่า เดี๋ยวแม่กำลังจะมาแล้วนะ แม่กำลังจะเดินทางมาแล้ว รอแม่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สักพักคุณแม่ก็คือมาถึง มาถึงเสร็จเราก็ สามคนมีพี่สาวแล้วก็เราแล้วก็แม่ แม่ก็เข้ามาบอกพ่อว่า ทำไมพ่อปาฏิหาริย์ไม่มีจริงเหรอ
อืม
ไม่พ่อไม่อยู่ต่อพ่อหรือพ่อเหนื่อยแล้วถ้าพ่ออยากอยู่พ่อต้องสู้ แต่ถ้าพ่อเหนื่อยแล้ว ไม่เป็นไรนะ พ่อก็ พ่อก็ เราไม่ต้องห่วงทางบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย จอ มันก็ค่อยๆแบบหัวใจคุณพ่อมันก็เริ่มน้อยลงแล้วความดันจากห้าสิบ คือตอนนั้นเรามองหน้าพ่อไปด้วยแล้วก็มองจอไปด้วยคือ จากความดันห้าสิบมันค่อยๆต่ำมาต่ำมาจนมันเหลือสามสิบกว่า แล้วคุณพ่อก็มีอาการชักเกร็งนิดนึงเราก็เรียกคุณหมอเข้ามาดูคุณหมอก็บอกว่า เป็นเพราะว่ายาที่ให้เนี่ย มันมันเป็นถึงขีดสุดแล้วเพราะว่าคุณหมอเนี่ย ทำทุกอย่างคือยาความดันหรือกระตุ้นหัวใจที่เป็นเครื่องทั้งหมดอะ ขั้นสุดของของโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาคือ ความดันจากห้าสิบมันก็ค่อยๆต่ำต่ำต่ำจนเหลือสิบห้า พอเหลือสิบห้าปุ๊บเนี่ย ตรงหัวใจพ่อเนี่ยมันก็กลายเป็นศูนย์อย่างนี้แล้วมันก็เป็นเครื่องหมาย question mark
อืม
แต่ว่าในขณะนั้นเขาใส่ท่อช่วยหายใจอยู่หัวใจเขามันก็เลย การหายใจมันก็เลยเหมือนอย่างนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนั้นคุณพ่อจากไปแล้วแต่ก่อนหน้านั้นคือคุณแม่ก็เอาพระนะคะที่ท่านใส่ตลอดมาให้ท่านกำไว้ในมือ
กระเพื่อม อืม
แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็เดินเข้ามาก็มาเอาหูฟังมาฟังหัวใจแล้วก็วัดชีพจรแล้วก็บอกว่า ตอนนี้หัวใจท่านไม่เต้นแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งณวินาทีนั้นก็เลยทำให้รู้ว่า เออท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามนะครับ สรุปสาเหตุการเสียชีวิตคือเกิดจากอะไรครับ ที่คุณหมอสรุป
คือถ้าคุณหมอสันนิษฐานเนี่ยคือด้วยความที่อยู่โรงพยาบาลแล้วก็บางทีมันมีการติดเชื้อค่ะแล้วคุณพ่อคือติดเชื้อทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน ถ้าถ้าเป็นคนแบบวัยธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยการติดเชื้อบางทีเรามันจะสู้ได้เนาะแต่อันเนี้ยคือด้วยความที่เขาอายุเยอะมากแล้วอะค่ะมันก็เลยแบบช่วยแบบมันสู้ไม่ได้ใช่ค่ะ
อืม โอเค ณ ตอนนี้คือ
ภาคภูมิใจ
ทางครอบครัว
ในตัวคุณพ่อ
อืม
ทั้ง
มากค่ะ
ในบทบาท
มากเพราะว่าเราจำได้ว่าเรา โตขึ้นมานี่คือ ภูมิใจแบบอ๋อถ้าเป็นเด็กๆเลยคือเราเวลาไปไหนเราก็จะบอกคนอื่นนะว่าเนี่ยเราเป็นลูกนาฏนะอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไปไหนคือคำว่าเป็นลูกนาฏภูวนัยเนี่ย
อืม
ทุกคนให้การต้อนรับดีมาก คือด้วยคุณพ่อเป็นข้าราชการแล้วก็ เป็นพระเอกที่ เขาเป็นคนที่ friendly กับเพื่อน กับทุกคน หรือแม้กระทั่งลูกน้องทุกคนรักเขาหมด การทำงานของคุณพ่อค่ะ แล้วคือไม่เคยมีใครแบบว่าคุณพ่อหรืออะไรได้เลยแต่มันทำให้เรารู้สึกว่า ทั้งชีวิตมาคือเราภูมิใจมากที่เป็นลูกของนาฏภูวนัยแล้วท่านยังเป็นถึง ก่อนเกษียณคือเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย
อืม
น้อยคนที่จะแบบว่า เป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นข้าราชการด้วยอะค่ะ
ครับ ณ ตอนนี้สิ่งที่ลูก ๆ อยากทำให้คุณพ่อคืออะไรบ้างครับ
คือ ตอนนี้ยังคิดบอกเลยว่าคิดอะไรไม่ออกจริงๆมันมันมันค่อนข้างจะกระทันหันมากเร็วมาก
ครับ กะทันหัน
อย่างอย่างน้อยถ้าเกิดอยู่บ้านเนี่ยอะไรที่ ก็ขนาดอย่าง เรียกว่าอะไรเอ่อสุขาเคลื่อนที่หรือขนาดที่หัดเดินน่ะ ก็ซื้อไว้ให้ซื้อไว้เตรียมเพราะคิดว่าพ่อจะกลับบ้านได้แล้ว ยังอยู่ในห้องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือเอ่อ เราคิดว่าอย่างห้องนอนพ่ออะไรทุกอย่างก็จะคงเดิมไว้หมดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เก็บอะไร
วันนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่ามีได้รับ
กำลังใจที่ดี
ได้รับกำลังใจ
มีอะไรอยากจะพูดแทนคุณพ่อไหมครับ
อยากจะ
หลังจากที่มีเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับของคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้คิดว่าคุณพ่อน่าจะแบบดีใจนะคะที่มีคนรักแกเยอะมากคือเยอะมากจริงๆตู่ต้องขอบคุณหลายๆคนที่แบบอย่างตู่ลง Facebook อะไรอย่างเงี้ยตู่ก็ไม่คิดว่าแบบเราเองก็เป็นแบบเออนักแสดงตัวเล็กๆคนนึงเนาะไม่ได้แบบโด่งดังเท่าคุณพ่อหรืออะไรแต่ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจเราเยอะมากจริงๆทั้งคนที่แบบไม่รู้จักกันหรือแม้กระทั่งคนที่รู้จักอะค่ะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่แบบยังระลึกถึงท่านเสมออะค่ะ
ไปค่ะคำสอนที่เราจะปรับใช้ค่ะจากคนคำสอนของคุณพ่อในชีวิตต่อไปค่ะคืออะไรคะ
ถูกครับ
คือพ่อสอนค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะอย่างน้อยการอยู่วงการเนี่ยจะบอกว่าที่เราอยู่มาได้ประมาณยี่สิบห้าปีนี่นะเพราะว่าคุณพ่อเลยดีกว่าเพราะคุณพ่อเป็นคนบอกทุกอย่างว่าการไปถ่ายละครทำงานในวงการเนี่ยต้องวางตัวยังไงคุณพ่อสอนเรามาตลอดเราเลยคิดว่าที่เราทำมาตลอดเนี่ยไม่ทำให้ท่านรู้สึกแย่เลยเพราะว่าท่านคงภูมิใจกับลูกสาวคนนี้มากเพราะว่ายี่สิบสี่ปีก็ยังมีงานละครตลอดค่ะ
อืมสำหรับพิธีต่อต่อไปค่ะ
เห็นว่าจะเอ่อเก็บไว้หนึ่ง
เห็นบอกว่าจะเก็บไว้หนึ่งร้อยวัน
เก็บ
ร้อยวัน
ใช่ไหมคะ
ไว้ร้อยวันค่ะเพราะว่าเอ่อพอดีว่าน้องสาวของคุณพ่อค่ะน้องสาวในไส้เลยเนี่ยก็เพิ่งผ่าตัด
อืม
ท่านก็เลยเห็นว่าควรจะเก็บไว้ร้อยวันเพราะว่าท่านก็อยากจะมากราบลาใช่ค่ะ
มาส่งการ แล้วก็วันนี้เหมือนว่าเหมือนเป็นการส่งคุณพ่อแต่ว่าสมเกียรติเพราะว่ามี
ใช่ค่ะ
ได้รับพระราชทานหลายๆ
พระราชทานแล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่าง
ใจในแบบว่า
หมายถึง
สำหรับเครื่องเกียรติยศวันนี้เครื่องเครื่องประกอบเกียรติยศของคุณพ่อวันนี้
ค่ะ
ก็เหมือนว่าสร้างความภูมิใจให้กับเราอย่างหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะมากมากมากค่ะต้อง
ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูง
ใช่ค่ะถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงล้นพ้นมากเพราะว่ามันถือว่าเป็นเกียรติครั้งสุดท้ายของคุณพ่อด้วยค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็ทำงานตรงนี้มานานมากจริงๆค่ะ
อืม
โอเคค่ะขอบัคุณค่ะ
โอเคขอบคุณคร บ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ
ไหน